สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับต่อจากการไลฟ์สดเมื่อสักครู่นะครับท่านผู้ชมครับมาดูบรรยากาศท่านผู้ชมครับวันนี้วัวเยอะมากอ่าคนเยอะมาก <laughs> มีมีแต่ผู้ชมนะครับวันนี้อ่ามีมีผู้ชมเยอะนะครับวัวควายก็ อ่าเข้ามาที่ตลาดกันเยอะมากกันเลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ราคาวัวเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป observe มาไปติดตามกันนะครับ เริ่มจาก คู่นี้เลยครับท่านผู้ชมนะทางเข้านะครับเดินมาปุ๊บเห็นปั๊บเลยโหเตะตาเลยครับท่านผู้ชมคู่นี้ครับท่านผู้ชมครับคู่แม่ลูกครับหกสิบกว่านะครับหกสิบกลางๆว่าอย่างนั้นก็เลยเอ่อเป็นราคาสืบมานะครับไม่เจอเจ้าของเขานะครับ เปิดที่ราคาหกสิบกลางๆว่าอย่างนั้นคู่แม่ลูกครับ อ่าแม่ก็สวยลูกก็สวยครับท่านผู้ชมครับดูสิครับวัวไปเลี้ยงต้องแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเนื้อหนังแข้งขาผู้หางนะครับกกหางผู้หางยาวเฟ้ยเลยนะครับทั้งแม่ทั้งลูกครับสวยงามนะครับลูกเป็นเพศผู้ครับถ้าเป็นเพศเมียนี่น่าสนจริงๆเลยนะครับคู่นี้แต่ก็ มาต่อมาลองกันดูนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเป็นวัวคู่แรกนะครับที่เจอในตลาดนะครับสำหรับขวามือนะครับราคา ถ้าจะขายบอกว่า สองหมื่นแปดพัน ก็ขายแล้วนะ นะครับลูกเขาสวยครับท่านผู้ชมครับ เป็นวัวเพศผู้ ราคาหกสิบกลางๆนะครับเป็นราคาที่ ยังไม่ได้ต่อรองกันนะครับมาต่อด้วยตัวนี้เลยครับท่านผู้ชมครับ สี่หมื่น บาทครับท่านผู้ชมสวยงามอลามแท้อีกแล้วครับท่านผู้ชมครับ สี่หมื่น บาทนะครับ แต่ ก็ต้องมาดูนะครับ ขวามือนี่ก็ ราคา สามหมื่นหกพัน บาทครับ ซ้าย สี่หมื่น ขวา สามหมื่นหกพัน ครับท่านผู้ชมครับ ต้องมาสังเกตดูนะครับจะซื้อจะขายวัวนะครับ จะซื้อวัวไปเลี้ยงต้องมาดูนะครับดูด้วยตา ต้องพิจารณาดูดีๆนะครับคู่นี้ครับท่านผู้ชมคู่ใหญ่ๆนะครับคู่แม่ลูก เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชมแม่ท้องแล้วว่าอย่างนั้น เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ไซส์บิ๊กเบิ้มเลยครับวัวพี่จอมนะครับพี่จอมบ้านนาผาคู่นี้นะครับสองคู่คู่ละ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวนี้ ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ไม่เกี่ยวคู่นี้ไม่เกี่ยวครับท่านผู้ชมครับ แบบนี้ยี่สิบกว่าครับ อ่ายี่สิบกว่า แบบนี้ยี่สิบกว่าอ่ามาดูมาดูนะครับลูกเขานะครับ ลูกเขา คู่แม่ลูกนะครับ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับหรือจะเอา เฉพาะลูกก็ได้แต่จะขายคู่นะครับลูกก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเหมือนกันนะครับเนี่ยในเฟรมเนี่ยนะครับถ้าเอาเฉพาะลูกก็ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทแต่ต้องเป็นคู่นะครับ อ่า โอ้โหแข้งขาหน้าตาท่านผู้ชมครับใหญ่มากนะครับใหญ่ ราคาก็มาต่อมาลองกันดูครับวัวพี่จอมบ้านนาผาครับท่านผู้ชมครับ แม่ เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับคู่นี้ วัว สำหรับนำไปขุนได้เลยนะครับนำไปขุนกลางน้ำก่อนนะครับแบบนี้แบบนี้ขายไปหมดแล้วครับท่านผู้ชมนะครับ อ่าวัวตัวผู้นะครับราคาประมาณ สี่สิบคะแนนนะประมาณสี่สิบหรือ สี่หมื่น นะครับ ลอด สี่หมื่น ลงมานิดหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับแบบนี้นะครับประมาณสี่สิบนะบางบางตัวไม่ถึงสี่สิบนะครับก็ขายได้ครับท่านผู้ชมแบบนี้ขายได้ ราคามันมันลดลงมาเยอะเลยนะครับคุยกับพ่อค้าหลายคนบอกว่า ตัวผู้แบบนี้นะครับลดลงมาประมาณ สามสี่ พันนะครับควายก็มีครับท่านผู้ชมตัวนี้ สี่หมื่นสามพัน ครับ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับแบบนี้ สี่หมื่นสามพัน บาทนะครับ อ่าแบบนี้ขายขายหมดแล้วครับท่านผู้ชมเพราะว่ามันราคามันมันมันลงลงมาเยอะครับท่านผู้ชม <laughs> ลงมาเยอะเลยนะครับลงจาก เดิมๆเนี่ยนะครับ ประมาณ สามพัน บาทนะครับลดลงมาประมาณ สามพัน บาท วันนี้ก็มีพ่อค้าจากต่างจังหวัดนะครับมาหาวัวลงไปทางภาคกลางนะครับหลายเจ้าเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ แบบนี้ก็ขายนะครับ ขายแล้วนะครับ แบบนี้ ราคา สองหมื่น กว่านะครับ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นเจ็ดพัน เป็น เป็นตลาดของผู้ผู้ซื้ออย่างแท้จริงเลยนะครับเป็นตลาดของผู้ซื้ออย่างแท้จริงผู้ซื้อสามารถเลือกได้ครับท่านผู้ชมตอนนี้ เลือกกันอย่างเต็มที่นะครับแหมกดแล้วกดอีก ระหมราคาเดิมที สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยนะครับ สี่หมื่น ก็ขายแล้วนะครับตอนนี้ นะครับมันหายไป สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยครับท่านผู้ชม สามพัน ถึง ห้าพัน บาทเลยนะครับ แบบเนี้ย ยี่สิบกว่าครับท่านผู้ชม ยี่สิบกว่ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าครับท่านผู้ชมครับ แบบเนี้ยนะครับ ควายคู่นี้ห้าสิบห้าครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับตัวเล็กๆแบบนั้นก็ สิบเก้านะครับ ราคา เป็นของ ของผู้ซื้ออย่างแท้จริงนะครับตลาดเป็นของผู้ซื้ออย่างแท้จริงครับท่านผู้ชมครับ นะ คู่นี้ไม่รู้ราคาครับเห็นมันสวยเห็นลูกเขาสวยถ่ายมาให้ดูครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับ วัวเยอะมากครับ นะชาโลเล่ สายเลือดดีนะครับ หกหมื่นสองพัน บาทขายไปแล้วนะครับ หกหมื่นสองพัน บาท นะราคาขายก็อีกราคาหนึ่งนะครับอันนี้เป็นราคาร้องนะครับท่านผู้ชม อันนี้เป็นราคาร้องนะครับ ไซส์บิ๊กเบิ้มนะครับวัวพ่อพันธุ์ หกหมื่นสองพัน บาทราคาขายที่แท้จริงไม่ทราบครับแต่มีทราบแต่ราคาร้อง บรรยากาศการซื้อขายนะครับการนำวัวมาลงก็แบบนี้ครับตัวนี้ก็ขายไปแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ถึง สามหมื่น นะครับเนี่ย วัวโครงใหญ่ๆแบบนี้นะครับ สองหมื่นแปดพัน บอกเลยนะครับขายไปแล้วนะครับ อ่า วัวเยอะนะครับพ่อค้า วันนี้ก็ มีมาบ้างนะครับจากภาคกลางนะครับ วัวใหญ่ๆไซส์ใหญ่ๆนะครับราคาย่อมเยาลงนะครับราคาถูกลงเยอะนะครับ จริงๆบอกเลยนะครับถูกลงประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน กันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชม ผมพูดเลยนะครับ <laughs> ถูกลงเยอะครับ เป็นเป็นตลาดของผู้ซื้ออย่างแท้จริงนะครับ แหมก็อยากขายก็ต้องขายแบบนี้ยี่สิบกว่าครับท่านผู้ชม เนี่ยแบบนี้ยี่สิบหกคะแนนครับท่านผู้ชมครับ แหม ราคาช่วงนี้ เลหลังกันขายกันเลยทีเดียวครับวัวเยอะครับ เป็นโอกาสของพ่อค้านะครับ พ่อค้าจากต่างจังหวัด วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับมีมีไม่กี่เจ้าครับที่มาซื้อนะครับ บรรยากาศการนำวัวมาลงนะครับ วัวสวยๆก็เยอะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับเยอะมาก แบบนี้ก็สามสิบกว่าครับท่านผู้ชมนะสามสิบสองอ่า ชาโลเล่ แบบนี้สามสิบแปดครับท่านผู้ชมสามสิบแปด อ่าแบบนี้สามสิบแปด เป็นไงครับท่านผู้ชมครับเป็นคู่นะครับ เจ็ดหมื่น กว่าครับท่านผู้ชม อ่าแบบนี้ก็ยี่สิบกว่าเห็นไหมครับ แม้ราคาวัว ดำลงมาเยอะเลยครับ ราคาวัววันนี้ดำลงมาเยอะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศก็ยังมีการต่อรองกันแบบนี้นะครับส่วนมากก็พ่อค้าครับต่อรองกันอยู่นะครับก็มีเปลี่ยนมือกันบ้างครับ เกษตรกรหา ไปเลี้ยงก็มีประปรายนะครับมีเล็กน้อย คู่นี้ หกหมื่นสองพัน บาทครับวัวของพี่ตู่นะครับ หกหมื่นสองพัน บาท เป็นไงครับลูกเขาสวยนะครับสวยทั้งแม่ทั้งลูกแหละครับท่านผู้ชมแบบนี้ต้องนำไปเลี้ยงครับท่านผู้ชม หกหมื่นสองพัน บาทแหม ไอคนชอบก็ชอบนะครับผมเองก็ชอบชอบชอบเล่ แม้ต่อรองลงสักหน่อยก็เหมาะที่จะนำไปเลี้ยงครับ ใจหนึ่งก็อยากได้นะครับเนี่ยผมชอบครับคู่นี้ผมชอบใจหนึ่งก็อยากได้ แต่ว่าวัวที่บ้านมันก็เยอะแล้ว <laughs> วัวที่บ้านเยอะแล้วครับท่านผู้ชมครับ แบบนี้สวยครับ เลือดดีใช้ได้ นะครับ หกหมื่นสองพัน บาทนะครับ แบบนี้ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชมนะครับแม่เป็นเล่นะครับใส่เล่เข้าไปแม่แบบ ลูกยังไม่แจ่มนะครับ ลูกยังไม่แจ่ม อ่า ราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับท่านผู้ชม ลูกไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แต่แม่แจ่มดีนะครับ แบบนี้ก็ตัวละ สองหมื่นสามพัน ครับท่านผู้ชมวัวตัวผู้นะครับ แต่ก่อนก็ สองหมื่นสี่พัน สองหมื่นห้าพัน แบบนี้ สามหมื่นหกพัน ครับท่านผู้ชมนะครับเป็นราคาร้องทั้งหมดนะครับเป็นราคาร้องนะครับ ต่อรองกันเดี๋ยวก็ หลุดลงมาเยอะครับ ราคาวัวในพื้นที่ อ้อยเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะครับแม่สวยแต่ว่าเอ๊จ่ายลูกไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับนะ เวลาดูวัวเนี่ย ดูที่หางอย่างเดียวนะดูวัวดูที่หางดูนางดูที่แม่ แต่วัวไปดูที่แม่ไม่ได้นะครับการซื้อขายวัว จะซื้อวัวต้องดูที่ลูกครับ แม่สวยแค่ไหนจ่ายลูกไม่สวยก็ก็ก็เอาไว้ก่อน <laughs> แม่สวยแค่ไหนจ่ายลูกไม่สวยก็เอาไว้ก่อนครับท่านผู้ชม ใช่ไหมครับ อ่าบรรยากาศคนคึกคักนะครับคนเยอะมากครับ เยอะมาก ราคาวัวก็สอบถามให้ท่านผู้ชมแบบคร่าวๆนะครับมันเป็นราคาวัวคร่าวๆเป็นราคาร้องด้วยนะครับราคาขายก็ ก็ก็ลดลงมาอีกนิดนึงนะครับเป็นการซื้อขายวัวเป็นการสอบถามราคาวัวแบบคร่าวๆครับท่านผู้ชมครับ ราคาซื้อขายก็จะลดลงมาอีกนะครับราคาขายจริงจะลดลงมาอีก อ่า จริงการซื้อวัวต้องมาดูเองนะครับมาเลือกเองใจเย็นๆนะครับ เงินมันหายากนะครับซื้อวัวทั้งทีซื้อวัวดีๆครับท่านผู้ชมครับแบบนี้ก็ขายไปแล้วนะครับไซส์แบบนี้พ่อพันธุ์นะครับ อ่าขายไปหมดแล้วครับแบบนี้ ลงภาคกลางครับ อ่า ประมาณ เฉลี่ยประมาณตัวละ สี่หมื่น นะครับท่านผู้ชม อ่า สี่หมื่น สี่หมื่น นิดๆนะครับ อ่า ออกไปหมดแล้วนะครับไซส์แบบนี้ ตอนนี้ พ่อค้าภาคกลางก็ จับวัวแบบนี้นะครับนำไปขุนนะครับตอนนี้ สถานการณ์การซื้อขายวัวเปลี่ยนไปอีกแล้วครับท่านผู้ชมนะครับควายแบบนี้ก็ หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ใหญ่บิ๊กเบิ้ม การซื้อขายวัวนะครับตอนนี้ถ้าเป็นวัวไซส์ใหญ่วัวเข้าขุนนี่ขายได้ครับท่านผู้ชมแต่ราคาก็ต้อง drop ลงมาลงมาเยอะเลยนะครับลงมาเยอะเลย แบบนี้ก็ขายขายออกหมดแล้วครับ อ่า สามหมื่นกว่าๆนะครับ สามหมื่นเกือบสี่หมื่นอ่าราคาที่ขายได้ก็อยู่ที่ราคาสี่หมื่นนิดๆอ่าไซส์รอยสี่หมื่นนิดๆนะครับรอยสามหมื่นนี่ขายยากครับช่วงนี้ อ่าแบบนี้ก็ ขาย ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับคู่แม่ลูก ห้าหมื่นห้าพัน บาท ลูกตัวเมียครับท่านผู้ชมครับ ต่อรองได้นะครับ แบบนี้ สามหมื่นสามพัน บาท ต่อรองได้หมดนะครับ ต่อรองได้ แบบนี้ สามหมื่นสามพัน บาท บอกเลยนะครับว่าวันนี้วัวไซส์ สามหมื่นลงมานี่ขายค่อนข้างยากนะครับ แต่ที่จะขายได้คือรอยประมาณ สี่หมื่น นิดๆนี่แหละครับ เดิมทีมันมันเหยียบไปที่ สี่หมื่นห้าพัน เกือบ ห้าหมื่น ราคาก็ ลดลงมาย่อลงมานะครับ พอขายได้พอขายได้ครับ ควายก็มีครับท่านผู้ชม มีตั้งแต่ สองหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ สองหมื่น กว่าถึง สามหมื่น มีหมดครับ มีหลายไซส์หลายแบบครับ โหท่านผู้ชม มาเถอะครับ มาดู มาซื้อมาหานะครับ ช่วยกันครับ ตลาดวัว พื้นที่จังหวัดน่าน วัวเยอะมากนะครับ ราคาจับต้องได้ครับท่านผู้ชม นะ ตอนนี้พ่อค้าพยายามดั้มราคาลงมาแล้วครับ <laughs> ครับก็นำบรรยากาศราคาคร่าวๆมาฝากนะครับ เดี๋ยวติดตาม อี พี ต่อไปเอ้ยยังมีอีกเป็นครึ่งนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกนะครับ เหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งครับ เดี๋ยวดู อี พี ต่อไปครับท่านผู้ชมครับสำหรับ อี พี นี้พบกันในเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม